ทางด้านพื้นที่จังหวัดยะลาเองนะคะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาก็ปล่อยแถวระดมกวาดล้างอาชญากรรม และก็ความมั่นคงค่ะช่วงเทศกาลปีใหม่ เพื่อเป็นการป้องกันผู้ไม่หวังดี แฝงตัวก่อเหตุสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนค่ะ พลตำรวจตรีเสกสรรชูรังสฤษดิ์นะคะ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดยะลาเป็นประธานปล่อยแถวกำลังสี่ฝ่ายทหารตำรวจสมาชิก อาสารักษาดินแดนเครือข่ายภาคประชาชนและจิตอาสากว่า สองร้อย นาย ระดมกวาดล้างอาชญากรรม การบังคับใช้กฎหมายและอำนวยความสะดวกด้านการจราจรนะคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เพื่อทำให้พื้นที่ปลอดภัยเกิดความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนค่ะสำหรับการปฏิบัติงานครั้งนี้นะคะ เป้าหมายก็คือจะต้องมีการตั้งจุดตรวจจุดสกัด เส้นทางหลักเส้นทางรอง ตรวจสอบบุคคลยานพาหนะตลอดจนจำกัดเสรีของกลุ่มผู้ก่อเหตุรุนแรง ระดมกำลังเข้าตรวจค้นหอพักบ้านเช่าเพื่อตรวจค้นและก็จับกุมบุคคลตามหมายจับในคดีความมั่นคง คดีค้างเก่า อาวุธปืน วัตถุระเบิด สิ่งผิดกฎหมาย ซึ่งปัจจุบันนะคะในการก่อเหตุก็มีการกวาดล้างจับกุมอย่างกวดขันทีเดียวค่ะ ผู้กระทำผิดรวมไปถึงผู้กระทำผิดที่เกี่ยวกับการแข่งรถในทางสาธารณะด้วยนะคะ สิ่งนี้ก็ถือว่าเป็นการดำเนินการสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชนในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ค่ะ ขณะที่ทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดยะลาเองนะคะ ก็มีข้อห่วงใยค่ะ สั่งการทุกภาคส่วนนะคะ เตรียมอำนวยความสะดวกการจราจรในช่วงเทศกาลปีใหม่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ